ครับวันนี้ผมได้รับจอบใจเพชรจากที่อาจารย์ได้มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้นะครับ ผมก็รีบมา ทำเป็นจอบนะครับเข้าด้ามจอบนะครับแล้วก็ได้มาทำการยกล่องแปลงผักนะครับ ผมจะหว่าน ผักฤดูหนาวนะครับคือผัก ผักกาดขาวหัวปีนะครับแล้วก็ผักตังโอแล้วก็ผักหูด ผักหูดแล้วก็ หอมแบ่งนะครับ ปลูกฟักทองด้วยนะครับปลูกฟักทองปลูก มะเขือส้มนะครับมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศ กะว่าจะปลูกข้าวโพดด้วยนะครับแปลงนี้ ครับ นี่เราได้จอบมาก็รีบสร้างอาหารเลยนะครับ จะรีบสร้างอาหารเพื่อที่ ตั้งใจที่ว่าจะพึ่งตนเองให้ได้ก่อนนะครับ ให้มีอยู่มีกิน ถ้าจากนั้นก็เหลือก็แบ่งปันนะครับ นี่ผมก็ใส่ผงถ่านผงถ่านคือผงขี้เถ้าถ่านที่เล็กๆครับ เพื่อที่จะปรับสภาพดินด้วยครับ ปรับสภาพดินให้มีความเป็นกลางนะครับเพราะว่าถ่านเนี่ยผงถ่านเนี่ยมันมีรสฤทธิ์มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ มีฤทธิ์เป็นด่างเพื่อที่จะปรับความเป็นกลางเพราะว่าดินถ้าถ้าเป็นกรดแล้วพืชจะขึ้นได้ไม่ดีนะครับ นี่ครับเราก็ใส่ผงขี้เถ้าถ่านนะครับ แล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยคลุกเคล้าให้ผสมกัน ครับ พอทำเสร็จแล้วก็หว่าน หว่านด้วยเมล็ดด้วยนะครับ นี่ครับผงถ่านผงถ่าน ผงถ่านทำแปลงผัก ครับ ครับนี่ครับจอบใจเพชรครับอาจารย์ได้มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับเราจะได้มาสร้างอาหารกันนะครับพอหว่านพอหว่านเมล็ดเสร็จเราก็กบเราก็กบด้วยฟาง ฟางข้าวนะครับพอดี เพิ่งเพิ่งจะเก็บเกี่ยวข้าวไปนะครับพอดีเราก็มีฟางข้าวนะครับเราเก็บเอาฟางข้าวมาไว้ ห่มหน้าดิน เพื่อที่ป้องกัน ความชื้นของหน้าดินนะครับไม่ให้มันแห้งนะครับ ควบคุมวัชพืชเป็นตัวด้วยครับ นี่ครับ แล้วเราก็รดด้วยน้ำ น้ำก็ น้ำเปล่าผสมกับน้ำปัสสาวะครับ รดด้วยน้ำเปล่าผสมด้วยปัสสาวะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากี่วันมันถึงจะออก ออกลูกออกดอกออกผลกันนะครับ นี่ผักกินใบนะครับ คือผักปัญญาอ่อนแล้วก็ปลูก ปลูกแล้วก็ปลูกไว้ทานมั่ง ครับจอบใจเพชรครับ อนุโมทนาสาธุครับ